ขณะนี้เวลาบ่าย 3 มา มีน้อยอยากออกมา
พี่มาก่อน
บ่าย 3ที่มืดแล้ว กับอากาศ-5วันนี้โอเค ไม่หนาวมากค่ะ มืดแล้วนะคะทุกคน เล่นเต็มที่เลย <laughs> อยากเล่นแห้ง ที่ตา
พี่ทำ Princess House
Princess House บ้านเจ้าหญิง
อุ้ยขอโทษค่ะ
ดู
เอ้าทำไมอะเอาไม่เอาอะมันหนาวมือ
อ๋อจ้าเดี๋ยวแม่ใส่ <laughs> แม่บ่ใส่อันนี้ บอกแม่ใส่ จ้าจ้าจ้าให้ดีไหมจูลีน ดีไหมคะ
ดี
ดี ชอบไหมคะ
จ้า
ชอบ โอเค เล่นกับพี่เลยนะคะ โอเคไหม
แม่น้องไม่กลัวเลย
โอเค จ้า
เห็นไหมเห็นไหม
เสียงเด็กน้อยเล่นกันอยู่ตรงนี้ทุกคน ตรงตึกเหลืองๆนะคะ ก็คือโรงเรียน ตรงแหลมๆนั่นก็คือโบสถ์นะคะ นี่แหละโรงเรียนอยู่ตรงนี้ใกล้บ้านเอง แต่ว่ายังไม่ได้ไปเลย ยังไม่มีคิวให้เข้า เพราะว่าน้องยังเป็นเด็กเล็กอยู่ ยังไม่ใช่วัยเข้าโรงเรียน เขาเรียกก่อนเข้าโรงเรียน วัยก่อนเข้าโรงเรียน ถ้าเอาไปโรงเรียนก็เหมือนไปฝากคุณครูเลี้ยงอะไรประมาณนี้ค่ะ ยังไม่เป็นวัยที่จะต้องเข้าโรงเรียน เข้าโรงเรียนจริงๆ เขาเรียกว่าการศึกษาภาคบังคับประมาณ 7 ขวบเนาะ ขึ้นป.1 นู่นถึงจะได้ไปทุกคน แต่ตอนนี้เขายังเป็นเด็กเล็กอยู่ เหมือนต้องไปฝากเลี้ยงก็จะต้องรอคิวค่ะ นี่ บ้านเราก็ตึกตรงนี้เลยค่ะ ข้างหลังนี้เลย <laughs> โอ้โห จะเท่าครึ่งขาจูลีนเลย หนามาก จุจะ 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 ดีไหม
ดี
<laughs> ชอบไหมคะ
จ้า
ชอบ โอ้อะเล่นเล่นเล่น <laughs> จุจะ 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 เครื่องขาจูลีน โอ้โห มันหนามากเลย ครึ่งขาจูลีนเลยดูดูจูลีนจะลุยมาได้หรือเปล่า
ตรงนั้นมันหนาว เฮ้ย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 
<laughs>
ปัดออกเนี่ย
เงือดบรรยากาศบ่าย 3เหมือนจะได้เข้านอนแล้วอะไรอย่างงี้ <laughs> ช่วยกันทำจูภูเขาใหญ่ Var är lampa?
บัมบ้า
Lampa där. Lampa แปลว่าไฟนะคะ ดีไหมพี่ ดี
ไม่รถ
แก้มแดง พี่แก้มแดงแล้ว
รถ
ขึ้นบ้านได้หรือยังคะ
ยัง
ยัง
ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้
ยังไม่ได้นะน้องจู แม่กับน้องนั่งดูพี่
อู้ย ใหญ่มากเลย
กว้างเลยที่เล่นหิมะเรา
พี่ทำเองนะ
มีที่นั่งด้วย
แม่ขี้หมา
อยู่ไหน
ตรงนี้เปล่า
มีจริงๆเหรอ มันเป็นหิมะลูก รอยคนเดิน สุนัขเขาไม่ขี้ทิ้งไปทั่วนะ ถ้าเขาขี้คนที่จูงสุนัขเขาจะต้องเก็บด้วยนะคะที่นี่ คนที่จูงสุนัขกับแมวเขาจะมีที่เก็บ อึด้วย บ้านนี้สะอาดมากเลย มืดแล้วค่ะทุกคน นี่แค่บ่าย 3:30 มืดขนาดนี้แล้วนะคะ เราจะได้เข้าบ้านกันแล้วค่ะ ลุยเลยสาวน้อย
ไหน
ไฮ
ไหน
ไฮอะยัสมิน
ไหน
ไฮยัสมิน
ไหน
ไฮไฮ <laughs> ทวน ดีไหมจูลิน
ดี
ดี ชอบไหมคะ
ตา
ชอบ ว้า ทั้งดีทั้งชอบเลยเหรอคะ อ๋อ เล่นเลย
Baby
จูจูหนาวไหมคะ
bye
Är det kall?
กัน
Är det kall?
กัน
หนาวไหม
โอ้
หนาว หนาวไหมคะ
หนาว
หนาว <laughs> bye bye ค่ะ
อาไป
มาเล่นหิมะด้วยกันนะคะ กิจกรรมแม่ลูก